สวัสดี FC อู่ช่างบอยมหาสารคามทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมสินค้าตัวใหม่นะครับ เป็นกระบะปลูกมันแบบดั้มได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นของลูกค้าทางขอนแก่นนะครับ เป็นเขยฝรั่งนะครับ อยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นคนประเทศอังกฤษนะครับ พูดภาษาอังกฤษอย่างเดียวเลย ส่วนผมก็พูดภาษาไทยบ้างอังกฤษนิดหน่อย ตัวนี้จะเป็นแบบดั้มมือนะครับ ขนาดความกว้างอยู่ที่ 1.70 เมตรนะครับ ยาวที่1เมตร24เซนนะครับ สูงที่ 80 เซนนะครับ ลูกค้าเอามาใส่กับรถไถคูโบต้า 40 แรงนะครับ ลูกค้ามีคอกงัวอยู่ประมาณ 30 กว่าตัวได้ จะมาใส่หญ้านะครับ เบอร์โทรทางร้านก็ตามนี้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไว้อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เบอร์โทรผม ตัวนี้เป็นดั้มมือนะครับ ไม่ใช่ดั้มไฮดรอลิกนะครับ เป็นโยกคันโยกเอานะครับ เพียงแค่ยกคันโยกตรงด้านท้ายนั้นนะครับ แล้วก็ยกหางขึ้นมันก็จะดั้มลักษณะนี้นะครับ ล็อกก็ดึงเข้าเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะครับว่ามันเป็นแบบไหน อันนี้นะครับเสื้อดำนี่คือฝรั่งนะครับที่สั่งกับเราเสียงอาจจะขัดข้องนิดหน่อยนะครับ นี่ครับผมจะเทสให้ดูนะครับว่ามันจะรับน้ำหนักได้ขนาดไหนนะครับ ว่ายกแล้วจะเป็นลักษณะไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปดูด้านท้ายนะครับ ผมน้ำหนัก 70 กิโลนะครับ เนี่ยโยกโยกมันไม่หลุดหรอกครับ เพราะว่ามันเป็นปากนกแก้วล็อกอยู่ด้านท้ายเห็นไหมครับ นั่นคือปากนกแก้วล็อก เวลาเราจะยกดั้มก็เพียงโยกคันโยกออก โยกแล้วก็ยกหางรถไถขึ้น มันก็จะดั้มเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เวลาเราจะล็อกก็เพียงโยกคันโยกเข้าหาตัวแล้วก็ล็อกปุ๊บเป็นปากนกแก้วล็อกเลย เนี่ยยกดั้มขึ้นไม่หลุดแน่นอนครับ เพราะมันเป็นปากนกแก้วมีสปริงล็อกไว้ เดี๋ยวผมจะให้ฝรั่งลองขึ้นมาดูนะครับว่ารับน้ำหนักได้แค่ไหนนะครับ ฝรั่งนี่ก็น่าจะน้ำหนักร้อยกว่าโลแน่นอนครับ รวมกับผมด้วยก็เกือบ200โลได้ เห็นไหมครับ ยกได้สบาย ปากนกแก้วไม่หลุดนะครับ ต้องโยกคันโยกถึงจะเป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้ โยกเสร็จล็อกปึ๊บยกขึ้นปึ๊บล็อกเหมือนเดิมเห็นไหมครับ ใช้งานง่ายครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามรับชมนะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ